สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวบ้านตะกูกจะพามาแนะนำเมนูไกลบ้านสำหรับคนอยู่ต่างแดนนะคะนั่นคือน้ำพริกกากหมูค่ะเราไม่ได้ใช้ หมูสามชั้นเหมือนที่เมืองไทยนะคะเราใช้หมูแฮมแทนนะคะจานนี้เลยค่ะจานนี้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะส่วนผสมต่อไปเลยค่ะคือพริกแห้งค่ะเพื่อนๆจะใช้พริกสดก็ได้นะคะพริกแห้งหรือพริกสดนั้นเพื่อนๆเอาที่ตามใจชอบเลยนะคะใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะแล้วต่อไปก็เป็นกระเทียมค่ะนะคะเอาก็ตามที่ชอบเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นหอมนะคะใช้หอมที่หาได้ในท้องถิ่นนะคะเป็นหอมของต่างประเทศที่นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราเอาส่วนผสมเหล่านี้ไปคั่วในกระทะกันนะคะ มีส่วนผสมอันนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆก็คือเห็ดหอมแห้งแต่เราแช่น้ำให้เย็นแล้วนะคะพอดีในครัวมีเห็ดหอมแห้งที่เราซื้อมาเก็บไว้ใช้ทำต้มจืดมันเหลือแค่สี่ดอกอันนี้เลยเอาไปแช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะซอยให้ละเอียดเพื่อที่จะทำน้ำพริกนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีส่วนผสมอีกอันหนึ่งก็คือหอมทอดค่ะหอมทอดกรอบๆอันนี้เราจะใส่ตอนท้ายนะคะนี่แหละค่ะคือส่วนผสม มาดูกันต่อเลยค่ะกระทะนี้คั่วหอมกับกระเทียมนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะเราใช้แค่เบอร์ห้าค่ะส่วนกระทะอันใหญ่นี้นะคะเราก็คั่วหมูแฮมรอนะคะก็ใช้ไฟอ่อนเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ารอหอมกับกระเทียมเสร็จด้วยค่ะส่วนพริกแห้งนั้นเราจะยังไม่คั่วนะคะพริกแห้งนี้จะสุกเร็วเราคั่วทีหลังนะคะให้หอมกระเทียมสุกก่อนใกล้ๆสุกก่อนแล้วแล้วเราค่อยคั่ว พริกแห้งค่ะในขณะที่รอนะคะ ดูภาพต่อไปก็เราก็จะคั่วพวกนี้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้หอมกับกระเทียมก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเทหอมกับกระเทียมใส่จานรอพักเอาไว้ก่อนให้เย็นแล้วกระทะนี้ก็จะเอาพริกมาคั่วต่อนะคะเลื่อนมาตรงนี้กระทะนี้เราก็คั่วหมูแฮมให้แห้งไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนเลยนะคะอันนี้ใช้เบอร์สามนะจะได้ไม่แห้งจะได้ไม่ไหม้เกินไปเพราะต้องรอหอมกระเทียมก่อนเดี๋ยวดูต่อไปค่ะ พริกแห้งก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอามาพักให้หายเย็นก่อนนะคะ อันนี้หอมและกระเทียมที่พักให้เย็นแล้วก็เอามาเข้าเครื่องบดนะคะสำหรับเพื่อนๆอยากตำก็ตำได้นะแต่เราจะใช้เครื่องบดค่ะในขณะที่บดเราจะไม่ถ่ายคลิปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเสียงดังมาก พริกแห้งที่คั่ว วางไว้ให้เย็นแล้วนะคะอ้อก็เอามาใส่เครื่องบดต่อนะเพื่อนๆนี้หมูแฮมที่เราคั่วเอาไว้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เทส่วนผสมที่บดแล้วมีทั้งพริกแห้งหอมกระเทียมนะคะอย่างที่บอกว่าใครมีพริกสดก็ใส่พริกสดได้ใครมีพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งนะคะเทส่วนผสมลงไปเลยค่ะส่วนผสมที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ นี่ใส่เลย ใครจะตำก็ได้ใครจะบดก็ได้นะคะแล้วก็เห็ดหอมที่เราเหลือเอาไว้นะคะเห็ดหอมที่ซอยแล้วเนี่ยใส่ไปเลย ตอนนี้เร่งไฟเลยค่ะ เปิดไฟเบอร์หกแล้วก็ผัดไปนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน เปิดไฟแรง ถ้ามันแห้งเกินไปก็เติมน้ำมันนะคะ แต่หมูแฮมนี้มันมีน้ำมันในตัวอยู่แล้วนะคะ เราไม่อยากกินแบบว่ามีน้ำมันเยอะ มันจะเป็นการเพิ่มแคลอรี่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เพิ่มน้ำมันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหัด ผัดไปสักพักจนหอมนะคะ แล้วเราค่อยปรุงเครื่องกันค่ะ เอาต่อไปนะคะเพื่อนๆสุกได้ที่แล้วเครื่องส่วนผสมด้วยกัน อันนี้เราก็ใส่น้ำตาลนะ ใส่น้ำตาลไปแล้วหนึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มอีกช้อนชาที่สองนะคะ เพราะว่ามีความเค็มจากหมูแฮมแล้วนะคะ เราก็เลยใส่น้ำตาลเพื่อดับเค็ม เราเป็นคนกินอ่อนเค็มนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำตาลนะคะ ประมาณสองช้อนชาครึ่ง แล้วอันนี้ก็คือผงนัวค่ะ แค่นี้ค่ะ ผงนัว กินไม่ต้องเยอะ นะเอาแล้วบางคนบอกว่าไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เกลือเพิ่มเหรอถ้าใครต้องการเค็มก็ใส่เค็มเลยค่ะสำหรับเรานั้นเรากินอ่อนเค็มนะคะ เราใส่น้ำปลาแค่นิดเดียว ใส่น้ำปลาแค่นี้พอนะคะเสร็จแล้วอันนี้ก็คือหอมทอดนะคะ หอมทอดใส่ไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้ก็ให้เคล้ากันให้เสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วชิมแล้วค่ะ แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเค็มมากกว่านี้หรือเผ็ดกว่านี้ก็ทำได้ลดปริมาณพริกหรือเพิ่มปริมาณพริกลงได้ตามใจชอบเลยนะคะ เมนูนี้เมื่อเก็บไว้ให้เย็นแล้วก็เอามาใส่กระปุกอันนี้เลยค่ะ นี่กระปุกขวดของเราเก็บไว้กินตอนหลังเลิกงานนะคะเพื่อนๆเป็นเมนูฉุกเฉินหลังเลิกงานเวลาเราหิวมากๆก็คิดเมนูอะไรไม่ออกนะคะ เมนูนี้ก็เหมาะกับไข่เจียว แล้วก็ไข่ต้มแบบยางมะตูมนะคะ เพื่อนๆอร่อยมากเลย คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เป็นเมนูฉุกเฉินสำหรับคนไกลบ้านนะคะ น้ำพริกกากหมูค่ะ